ว้าว อัปเดตใหม่ หมดประมาณนี้ก็พอมั้ง เล่น มอทอกเวนดี้ มอทอกเวนดี้ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโป่งอ้อเวนดี้ก็ได้ แต่งชุดให้เธอหน่อย โอเค let's go โอ้ย ตื่นเต้นจังเลย อ่ะ อ่า เริ่มแรกก็เก็บทรัพยากรก่อน จัดการเลย โอ้ย ลาม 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 มันลาม ทางนี้ ทางไหนวะ อ่า นี่ไง มาเร็ว โอ้โห รอบหนึ่งได้สิบแปด อ่า วิอาหาร ดีเลย มา น่าจะทำตรงนี้ได้ อ่า ทำ นี่ ก็อะไรอีก ไม่มีเกียร์ หาเกียร์ไม่เจอ ทำแอมแบตแล้วกัน นี่ไง โอ้โห ลอยเร็วมาก นี่ก็วันที่หกแล้ว ยังไม่ได้เริ่มไปไหนเลย อู้ เออ เรามีน่องนี่หว่า <laughs> ผมมีน่องงี้ว่ะทำไมผมไม่ใช้ โอ้โหจะไปตีมันทำไม โอ้ตรงนี้หลุมเพียบ เอ้ยผมไม่ได้เอากับดักมา โอ้โห เสียเวลาจัด อุ้ยเชเตอร์ มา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  มาช่วยเก็บของหน่อย ช่วยแบกของหน่อย อย่ามาขโมย ถ่านเว้ยถ่านถ่าน อยากได้ถ่านตอนนี้ อาหาร อร่อย ว้าว อย่า อู้ แรงจัด เออ มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ไอ้แคทคูน เองอีกแล้ว อาบิเกียจะไม่ตีหมูอีกต่อไป นี่นายวิชั่น ไป ลุย นายวิชั่น แล้วเราก็มีเนื้อในตัวด้วย เวรละ
One hour later.
โอ้ มันเป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อที่สุดเลย เกิดว่าเจอทางออกจากที่นี่ก็ดี แต่ถ้าไม่เจอมันก็ ไม่ดี ขอให้ออก ออกไปจากที่นี่ที ฉันไม่ชอบพื้นป่าสีเขียว yes ในที่สุด ก็มาถึงพื้น ถึงพื้นโคลนแล้ว โอ้ my god ในที่สุด อ่า วันนี้ที่วันที่สิบสามนะ เฮ้ย อย่าเพิ่งบ่นตอนนี้ ใช่เปล่า โอ้มีทางไปต่อด้วย เหมือนจะใช่นะ ตกใจกระต่าย นี่ไง ไลแคน โอเค ได้ทูเรไซต์มาสองอันแล้ว เป้าหมายของเราคือการสู้ Ancient Guardian ก่อนฤดูหนาวนะครับผม ก็ ค่าสติเราเต็มตลอดเลย ก็เลยไม่ค่อยมี Nightmare Fuel อ่า โอเค เรามี Thulecite สอง Nightmare Fuel สอง สิ่งที่ ทำก่อนนะนี่เลยนะ เราจะคราฟไอ้นี่ฮะ อ้าวเฮ้ย ไปละ โอเค เราคราฟไอ้นี่เสร็จแล้วฮะ แล้วก็เปิดแผนฮะ อ๋อ อ๋อ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อยู่ตั้งไกลเลย สงสัยน่าจะเป็นทางนี้นะ เออ จะว่าไปผมก็ลืมทำกล่องมาเนาะ แล้วจะเอาอะไรใส่เจม มีสิทธิ์ตายได้นะครับ ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ย อุ๊ย อะไรอะ ทำไมทูเลไซมันดรอปอะไรอย่างนี้ ไม่แต่ของฟรี เอาแล้วกัน นี่ไง ทางเข้า มันจะเป็นอย่างนี้ โอเค ผมจะใช้เกาะ โอ้ มันไปสนอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ มันต้องปรับให้อาบิเกล สงบแบบนี้ ไม่งั้นบอสจะไม่เล็งเรา อ้าวบอสมันเล็งอาบิเกล มานี่ก่อน สู้เองก็ได้ อ๋อ แง่ม ระวังหนวดเงาด้วย โอเคอาบิเกลเริ่มเลือดเต็มละ งั้นผมขออัญเชิญอาบิเกล กระโดดแน่ๆไม่กระโดดปะ โอ้สองร้อยเจ็ดห้า ไป โอ้โหโหดีนะใส่เกาะอันนี้ เอามืดละ อ่า มันเป็นการสู้บอสที่ทุลักทุเลมาก อาบิเกลก็จะตาย แต่ก็แรงอยู่นะแรงมากประมาณร้อยกว่าเลยอะ ยังมีหนวดเงาอยู่ตรงนี้อ้อมแล้วกัน กระโดด ตายซะละ โอ้ ไม่มีคาถาแฮะ ได้ทูเรไซมา เจมเหลืองว้าว ขอเจมเก็บไว้นี่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่า ไม่มีกล่องนะ อ่าสตาฟ สตาฟใช้ ผมไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ทูเรไซโอเค แต่หินเพียบเลยอ่ะโอ้ขอเก็บหน่อยแล้วกัน มาคาอะไรได้มั่ง เฮ้ยคราฟสร้อยเขียวได้ อ้าวแล้วทำไมผมไม่เอามาวะผมนึกว่าสร้อยเขียวมันจะคราฟด้วยไอ้แท่นเต็ม เออช่างเถอะผม อ่าเดี๋ยวค่อยไปปั๊มเจมทีหลังแล้วกัน ปั๊มด้วยดราก้อนไฟ โอ้ เคลียร์รูนเร็วอยู่นะ อุ้ย เหมือนมีตัวอะไรมา อ่าเฮ้อ อุ้ย คีรูนเร็วอยู่นะ อะไรวะเนี่ย แค่จะมาลดค่าสติเฉยๆ ได้เกียร์มาเพียบเลย ม่วง เก็บไว้ก่อนดีกว่า ไว้ทำเครื่องมีใจเวทมนต์ จ่อไฟ ค่าสติลดวบเลย อุ้ย ไปดีกว่า และ อ่ากลับเป็นเหมือนเดิม แล้วเมื่อไหร่หมาจะมาเนี่ย เอาแต่ขู่นั่นแหละ ว่าหน้าหนาวผึ้งจะไม่ออกอะนะ จับผึ้งแป๊บ และในระหว่างนั้นก็ฟาร์มน้ำผึ้งแล้วก็ ขี้เหล็กในไปด้วย อืม แต่จากนั้นผมก็จะตัดไม้ทำกล่องตกแต่งฐาน ไปตีบอสดราก้อนไฟโอเค นี่คือแผนของเรา จับเลย จับเลย จัดการมัน โอ้ ยาสะท้อน เป็นไง รู้สึกมัน จัดการมันเลย เจอยาสะท้อนนะเป็นไง <laughs> โคตรดี